ไเต้นป่ะเมื่อกี้ไเต้นป่ะครับเ,เต้นป่ะเมื่อกี้เ,เต้นเปล่าฮะเดินคอเพลงจบก็มาเต้นกด <c oughs> หลังหนูก็ใช้ย่อนั่นหนูก็ก้กกมๆเงยๆเนี่ยดูทุกวันไ <c oughs> ด้ดูอ่านข่าวตอนเช้า,ปา,าเปเอาถามแค่น,นี้ดูไหมเมื่อเช้าผมอ่านข่าวช้างไอ้นี่ยช้างจนคนอะ ได้่คุยง่ายเลยนมะแม่คุยกับคนนี้อยู่เนี่ยเป็นหลังเลยนะ,ะมามามาวุ้ยหลายอย่างเลยเกินชีวิตขอบคุณนะเ<ม>ท่<ม>เลยมองลงไปที่พือขอร้องเพลงเร็วก็ไปนั่งไนงะเราอะอเมืเ่อกี้าามาแล้วแม่ยังไงเมื่อกี้ใครเรียกแม่แดงขอเพีงเยงไรจ๊ะแดงเอ๋ยเทาเอ๋ยน้องแดงองพี่ แรงเอ้ยท้อเอ้ยน้องแดงของพี่พี่มาวันนี้เพราะมีเรื่องบอกความใจพี่มาลาหาเพื่อจะลีข้ามแม่มองกระต้องจีเนี่ยให้น้องเดินไปพบชีวิตสุขสบายอย่าห่วงใหญ่ให้ทุ่ม อะไรนะแม่ทำไม่ล้วทำไมมีวันนี้ออกมาเพื่อแม่โดยเฉพาะอะไรนะฮะเอาเวทีใจท้ำใจเสียบ้างก็ดีเมืันกันที่ตัวเรานานมันไม่จำไม่จำไม่จำขอบคุณครับสาวกันตึงมเอาละไม่ใช่ทางเลยอยู่นี้อโอเคครับ ทำไมต้องเธอได้ครับเดี๋ยวหนูมาทวงนะเดี๋ยวขอให้เล่นเพลงนึงก่อนไอเพลงนึงจัดมาเลยจ้ะดเดี๋ยวดูก่นเพลงไรจัะมา